ชื่นมาสังเกตตัวเองนะคะ ว่าเวลาที่ชื่นอะโกรธครอบครัวค่ะ ชื่นจะโกรธเบอร์แรงมาก แต่ว่าเวลาที่ชื่นโกรธเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ชื่นจะรู้สึกว่าระดับของความโกรธอะค่ะ มันจะน้อยลง แล้วเมื่อเทียบกันนะคะ ระหว่างเพื่อนกับครอบครัวเราอะค่ะ ซึ่งเราอะเวลาเราโกรธกับคนในครอบครัวค่ะ เราจะโกรธเขามากๆ แล้วก็โกรธเบอร์หนักเบอร์แรงเลยอะค่ะ ในส่วนของชื่นนะคะ ชื่นก็อยากจะแชร์ให้ดูอะค่ะว่าชื่นก็กลับมาคิดอะนะคะ ว่าการที่เราอะค่ะโกรธครอบครัวเบอร์แรงเนี่ย แล้วทำให้เราจะไม่ค่อยแคร์กับความรู้สึกของคนในครอบครัวเรามากอะค่ะ แล้วเราคิดว่าเวลาโกรธอะเราก็พุ่งแบบเต็มพิกัดเลยอะของความโกรธอะ แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราพุ่งไปอะมันคือความน้อยใจของคนในครอบครัวเราอะ ซึ่งถ้าเรากลับมามองดูอะค่ะ แต่ในระหว่างที่เราอะโกรธเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็จะโกรธเขาอะระดับที่แบบเบอร์บางกว่า แล้วมันทำให้เราคิดว่าระยะห่างกับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราโกรธเขามากอะ เราอาจจะเลิกคบกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอะโกรธคนในครอบครัวเบอร์แรงแค่ไหนอะ เขาก็ทนกับเราได้แล้วก็ไม่ทิ้งเรา เนี่ยค่ะ ชื่นก็เลยกลับมาอยากให้เพื่อนๆอะลองกลับมา แล้วก็หันมามองตรงจุดเนี้ยค่ะ แล้วก็เราก็กลับมา take care คนในครอบครัวเราให้มากๆ แล้วก็เวลาที่เรามีอะไรที่โกรธเขาอะค่ะ เราก็รักษาอารมณ์ แล้วก็พยายามที่จะดูแลหัวใจเขาให้กลับมาเร็วที่สุดอะนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าเราอย่าโกรธคนในครอบครัวเราด้วยเบอร์แรง แล้วถ้าเป็นไปได้อะไม่ควรโกรธทั้งคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนที่เราใกล้ชิดหรืออยู่ใกล้ หรือทุกคนเลยก็แล้วแต่ค่ะ เราลองมาคิดดูนะคะ เพื่อแคร์ความรู้สึกของเขา แล้วก็ทำให้มิตรภาพหัวใจของเราอยู่ยาวนานด้วยค่ะ แล้วก็หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันดีกว่าค่ะ Love love.